ไฟ ร้อยยี่สิบ เซน ร้อยยี่สิบ เซนนะครับ เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แปลงใส่บอร์ด สิบสอง ช่องนะครับ สามารถนะครับปิดเฟกดาวหน้าได้นะครับ ปิดหลังได้นะครับ memory สามปุ่มนะครับ มี หรี่มุมนะครับ แล้วก็สเต็ปกระพริบสลับนะครับ สเต็ปทางหลวงนะครับ ใครสนใจส่งมา แปลงได้นะครับ